สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามีนัดกันอีกแล้วนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีธนูนะคะ ก็เป็นหนึ่งในจำนวน ห้า ราศีที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภได้เงินร่ำรวยในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียด ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนาราศีธนูนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของวันนี้นะคะ ดังนั้นค่ะท่านผู้ชมนะคะ จะต้องมีสติมีวิจารณญาณนะคะ ในการรับชมค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกๆท่านชาวราศีธนูจะถูกหวยถูกเบอร์ในวันนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านผู้ชมด้วยค่ะ ในวันนี้เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ มีดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะ มาทับที่ลัคนาชาวราศีธนูได้ตำแหน่งมหาจักร ดาวดวงนี้ก็มาจากเรือน ลาภะก็หมายถึงเรือนโชคลาภนั่นเองค่ะ ส่วนอีกเรือนหนึ่งนะคะ ก็มาจากเรือนอรินะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมชาวราศีธนูไม่ใช่ว่าจะได้โชคได้ลาภทางด้านเรื่องหวยเรื่องเบอร์ หรือโชคลาภทางด้านเรื่องการเงินอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงนะคะ โชคลาภที่มาในลักษณะของเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยค่ะ โชคลาภนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีอย่างเดียวนะคะ มีโชคร้ายด้วยนะคะ ก็ถือว่าสิ่งที่ได้มาโดยที่เราไม่ได้ลงทุนนั่นเองค่ะ เราก็มาดูจุดแรกเลยนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ที่มาจากเรือนอริมาทับที่ลัคนาชาวราศีธนูก็ให้ระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพของท่านเองนะคะ หรือรวมไปถึงนะคะ บางครั้งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีคนรอบข้าง เพื่อนฝูงเพื่อนบ้าน สังคมคนรอบข้างแม้แต่พี่น้องของท่านเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะมาเป็นศัตรูกับท่าน หรือช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนเหล่านั้นนะคะ อาจจะทำให้ท่านเกิดความรู้สึกหงุดหงิดใจ หรือไม่สบายใจก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็หมายถึงจุดที่เป็นโชคลาภนะคะ รวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายตรงจุดนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภตรงนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้มีสติมากๆนะคะ เพราะดาวการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายไปเป็นประก็หมายความว่าเมื่อท่านอาจจะได้โชคได้ลาภตรงนี้ แต่โชคลาภตรงนี้นะคะ อาจจะมีคนเอาของท่านไปก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาจะซื้อเลขอะไรนะคะ เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรลงไว้ด้านหลังเลยนะคะ เพื่อการสูญหายจะได้ไม่เกิดการเสียหายขึ้นในภายหลังเหมือนกับที่เราได้ข่าวมาบ่อยๆนะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เรื่องรถเรื่องลาการขับรถขับลาก็ให้มีสติค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาให้กับท่านได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การไปเที่ยวเช่นนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะไปซื้อลอตเตอรี่มา แล้วก็อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ว่าชาวราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในวันนี้ แต่อย่างไรนะคะ เก็บรักษาไว้ให้ดีๆค่ะ ในวันนี้อาจจะมีอะไรขลุกขลักเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนเลยนะคะ อย่าให้อารมณ์ตรงนี้นะคะ บั่นทอนในเรื่องของความรู้สึกนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ จิราก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ จับเงินได้เงิน จับทองได้ทองนะคะ จะคิดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ